พี่น้องก็ก็จะบ่เข้าป่าบวบเด้มื้อนี้ ข่อยออกทงแล้วข่อยบ่ได้หยังข่อยเลยเข้ามาป่าบวบคือเก่า มาฮอดข่อยก็เห็นหน่วยคือเก่า <laughs> นี่หน่วยบักบวบ ว่าก็ได้คือเก่า ว่าสิบ่เข้าเด้มื้อนี้มื้อนี้วันที่สิบ ว่าสิบ่เข้า สิไปหากระปู มันบ่ได้กระปู ก็เลยมาเข้าป่าบวบ คือเก่า หน่วยหนึ่งน่ะ หน่วยนั้นพอดีต้มแจ่วนี่ นี่ โอ้ยว่าสิบ่เอาบ่หาว่าสิบ่หาบักบวบ ก็ก็ได้หาคือเก่า พู้นอยู่เทิงๆนั่นหน่วยหนึ่งน่ะ โอ้ย ว่าสิบ่หาบวบเด้ ว่าก็หาคือเก่า อืมก็ได้ล่ะฮะนี่มื้อนี้ก็ได้หน่วยงามแฮงมื้อนี้ ว่าสิบ่หาดอก เข้าป่าบวบคือเก่า คือเก่าคือเก่า <laughs> ไปหาทงทงบ่ได้เนาะ ก็เลยมาหาป่าบวบ หาบักบวบแนวมันมันสิได้ บักบวบนี่หายามใดได้ยามนั้น หาคู่มื้อก็ได้คู่มื้อ มื้อนี้วันที่สิบเขาว่าเขาสิบ่หา ว่าสิบ่หาบวบเด้มื้อนี้ว่าสิบ่เข้าป่าบวบ ในที่สุดข้อยก็ต้องเข้า ข้อยไปทงบ่ได้ หาไปทงบ่ได้ ข้อยก็ต้องเข้าป่าบวบคือเก่า พี่น้อง อือ เข้าป่าบวบนี่ละเนาะหม้องมันสิได้กิน อือ เนาะเอ้ยเท่านี้ละหาบวบก่อน ข้าจะมาถ่ายอยู่นี่บ่ได้หาดอก <laughs> ข้าจะมาถ่ายอยู่นี่บ่ได้หาดอก บ่เห็นดอกบวบ สิมาถ่ายกันอยู่นี่ อืม กูไปหา แต่กูสิไปหาหยังหรือกูไปหากระปูไปทงก็บ่ได้ มันบ่มี ก็เลยมาหาบวบนี่ล่ะ หม้องมันสิได้กิน อ่า นี่ล่ะเห็นบ่นี่หน่วยเหลืองมันนี่นี่ นี่ เห็นบ่ คันเฮาหาคู่มื้อเฮาก็เห็นคู่มันก็ได้เหลือง ได้สุก ได้แก่ อ่าเท่านี้ล่ะพี่น้องหาบวบก็เด้อ ว่าสิบ่เข้าดอก อดบ่ได้ ก็ต้องเข้า อืม ข่อยอดบ่ได้ ก็ต้องเข้าเข้า อืม อ่ะ เข้าลุยป่าบวบอีกจักตั้งหนึ่ง อ่า หาหาบัดนี้ หน่วยซ้ำนี่มันหลายอุ้ยน่ะพี่ น่ะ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 นี่ยอนตะเซ ยอนตะซะยอนเตะเซงามบ่นี่นี่นี่ นี่ โอ้ยหมดแดงก็หลาย เห็นบ่ เมื่อวานก็มน เมื่อวานข้อยก็มน เห็นบ่ มื้อนี้ก็มนก็เห็น ฮะ หมุนคู่มือ เห็นคู่มือ อืม ที่มันหมุนบนบวบ ฮะ อ่ะ หาเบิ่ง ไฟตาดี ไฟตาดีก็หาตัวนี่ ไฟตาดีก็ อืม อ่ะ เป็นไง พี่น้อง ตัวนี้เรื่องหาบักบวบกันพี่น้อง อ้าว ไปกับปลาบวบนี่ล่ะพี่น้องพูนหน่วยหนึ่งนอนเอกเอกยังต้นใหม่พุ่น พูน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  เดี๋ยวข่อยจะไปเอา ข่อยอันก่อน นี่ นี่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  นี่พี่น้อง หน่วยหนึ่ง นี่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  เดี๋ยว เจ้าต้องซองซองใส่ข่อย ซองเบิ่ง ใส่ซองเห็น บวบ <laughs> อ่าตัวเนี้ยพูนฟางห้องฟางห้องฟางห้องตัวนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วไปก็ปลาบวบนี่ละนะ ฟางห้องฟางห้อง บวบได้อยู่ ฝนตกก็เลยเศร้า